พวงเพ็ชรจี้กรมประชาสัมพันธ์ดันตัวเองขึ้นเป็นสื่ออันดับหนึ่งของประเทศให้ได้ ย้ำการรายงานข่าวต้องเป็นข่าวจริง รวดเร็ว ตรวจสอบได้ มีความน่าเชื่อถือวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารหอประชุมกรมประชาสัมพันธ์นางพวงเพ็ชร ชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายวราวุธ ยันเจริญผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายกฤษเอื้อวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสุภาพรคงวุฒิปัญญาเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะที่ปรึกษาประชุมติดตามการดำเนินงานและ มอบนโยบายคณะผู้บริหารและข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ โดยมีนางสุดฤทัย เลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และคณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ต้อนรับ กรมประชาสัมพันธ์เป็นหน่วยงานประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างรัฐบาลและหน่วยงานของรัฐบาลกับประชาชน โดยนำเสนอข้อมูลข่าวสารความรู้ข้อเท็จจริงและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพื่อเสนอรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีแนวคิดหลักในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และต้องเป็นประโยชน์กับประชาชนปัจจุบันกรมประชาสัมพันธ์มีอัตรากำลังทั่วประเทศ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คนมีการบริหารทั้งส่วนกลางส่วนกลางในภูมิภาคและส่วนภูมิภาคมีหน่วยสื่อหลัก สี่หน่วยคือสถานีวิทยุโทรทัศน์ประเทศไทยหรือ เอ็น บี ที สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สำนักข่าว สำนักพัฒนาการประชาสัมพันธ์ ปัจจุบันกรมประชาสัมพันธ์มีการปรับตัวสู่การสื่อสารยุคดิจิทัล โดยมีช่องทางการประชาสัมพันธ์ออนไลน์และโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม